ความเป็นมา ประเพณีบุญข้าวสาก เดือนสิบ การทำบุญข้าวสากนิยมทำในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ เป็นประจำทุกปีที่เรียกว่าบุญข้าวสาก เนื่องจากเมื่อจัดทำข้าวปลาอาหาร และเครื่องไทยทานต่างๆ อุทิศให้ผู้ล่วงลับไปแล้ว จะทำสากหรือสลาก มีคำอุทิศส่วนกุศล ใส่กระดาษบันทึกชื่อ ผู้มีจิตศรัทธาบริจาค และความประสงค์ว่าจะบริจาคทานให้แก่ผู้ใด โดยบอกชื่อผู้ที่จะมารับส่วนกุศลด้วย บุญข้าวสากหรือสลาก เป็นการทำบุญอย่างหนึ่งของประเพณีสิบสองเดือนหรือฮีตสิบสอง ฮีตมาจากคำว่าจารีต หรือสิบสอง คือจารีตประเพณีสิบสองเดือนของชาวอีสาน โดยมีจุดประสงค์สำคัญ เพื่อมุ่งอุทิศส่วนกุศลให้ญาติสนิท เช่น ปู่ย่า ตายาย บิดามารดา สามีภรรยา พี่น้องที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว และอาจอุทิศให้เปรตทั่วไปด้วย ก่อนถึงกำหนดวันทำบุญข้าวสาก คือราววันขึ้นสิบสามสิบสี่ค่ำเดือนสิบ ชาวบ้านจะเตรียมอาหารสนิทต่างๆ มีทั้งข้าว เนื้อ ปลา ข้าวเม่า ข้าวพอง ข้าวตอก ขนม และอาหารคาวหวานอื่น ตลอดจนผลไม้ต่างๆ ไว้สำหรับทำบุญ สำหรับข้าวเม่า ข้าวพอง และข้าวตอกนั้น จะคลุกเข้ากัน โดยใส่น้ำอ้อย น้ำตาล ถั่ว ถั่วงา มะพร้าว ให้เป็นข้าวสุก ข้าวกระยาสารท แต่บางท้องถิ่นไม่นำข้าวเม่า ข้าวพอง และข้าวตอกมาคลุกเข้าด้วยกัน คงแยกไปทำบุญเป็นอย่างๆ เมื่อเตรียมสิ่งของทำบุญเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านจะเอา ข้าวปลาอาหารที่มีอยู่ไปส่งญาติพี่น้องและผู้รักใคร่นับถือ อาจส่งก่อนวันทำบุญหรือส่งในวันทำบุญเลยก็ได้ สิ่งของเหล่านี้มักแลกเปลี่ยนกันไปมาระหว่างญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เรือนเคียงถือว่าเป็นการได้บุญ เมื่อถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ตอนเช้าชาวบ้านจะพากันนำอาหารหวานคาวต่างๆ ไปทำบุญตักบาตรที่วัดโดยพร้อมเพรียงกัน และถวายทานอุทิศส่วนกุศลให้ญาติมิตรผู้ล่วงลับไปแล้ว ตอนสายชาวบ้านจะนำข้าวปลาอาหารที่เตรียมไว้เป็นข้าวสากไปวัดอีกครั้งหนึ่ง เอาอาหารต่างๆจัดเป็นสำรับหรือชุดสำรับถวายทานหรือถวายเป็นสลากภัต โดยจัดใส่ภาชนะต่างๆ แล้วแต่ความนิยมของแต่ละท้องถิ่น บางแห่งจัดใส่ถ้วยหรือบางแห่งใช้ทำเป็นห่อทำเป็นกระทงด้วยใบตองกล้วยและกระดาษ แต่ละบ้านจะจัดทำสักกี่ชุดก็ได้ตามศรัทธาก่อนที่จะถวายข้าวสากแด่พระภิกษุสามเณร จะกล่าวคำถวายข้าวสากหรือสลากภัตพร้อมกัน เมื่อเสร็จพิธีถวายข้าวสากแล้ว ชาวบ้านที่ไปร่วมพิธียังนิยมเอาสลอมหรือห่อข้าวสากไปวางไว้ตามที่ต่างๆในบริเวณวัด พร้อมจุดเทียนและบอกกล่าวให้ญาติหรือเปรตผู้ล่วงลับไปมารับเอาอาหารต่างๆที่วางไว้ และขอให้มารับส่วนกุศลที่ทำบุญอุทิศไปให้ด้วย ผู้จัดทำก็เคยทำสมัยเป็นเด็กกับมารดา ภายหลังจากการถวายข้าวสากแด่พระภิกษุสามเณรและนำอาหารไปวางไว้ตามบริเวณวัดเสร็จแล้วก็มีการฟังเทศน์ฉลองข้าวสากและกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้เปรตและญาติผู้ล่วงลับไปด้วย นอกจากนี้ผู้ที่จะนำข้าวสากไปเลี้ยงตาแหกที่นาของตนเพื่อให้ตาแหกรักษานาและให้ข้าวกล้าอุดมสมบูรณ์เป็นเสร็จพิธีทำบุญข้าวสาก วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบนี้ ชาวจีนถือเป็นวัน